ใช่กาแฟเหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่กาแฟแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้มันหมูป่านี่หว่า กาแฟ ทำไมกาแฟเป็นแบบนี้วิ่งไหวเหรอ โอ้โห อ้วนมากอ้วนมาก ไม่ไหวแล้วว่ะดูดิ จะเล่นกับลุงไหวเหรออีดำ จะไหวไหมเนี่ยกาแฟ ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ไม่ไหวแล้วมั้งอ้วนไปแล้ว อ้วนไปแล้ว ฮะ ทำไมย่ากับพ่อมึงเลี้ยงแบบนี้อ่ะ มาหาป้าดิ มาหาป้าก่อน มาหาป้าก่อนสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยังอุ้ยสะดุ้งสะดิ่งติ้งมาก ละลิกละลีก็ลีมากก็ดีใจดีใจ โอ้โห อ้วนเหลือเกิน งั้นน่ะเอาอาหารมาให้อ่ะ ดีใจเป็นหมูเลยมึงอ่ะ มาดิ แต่พี่ๆเขาคิดถึงกันเนี่ยโอ้โหแล้วมึงอ้วนขนาดนี้อ่ะ น่ะลุงมาแล้วลุงมาแล้ว เอาดิ ดูสิ <laughs> ลุงล้มได้เลยนะเนี่ย โอ้โห มันก็วิ่งนะมันเลิกให้กินขนมคนได้แล้ว นั่นน่ะอันน่ะอันน่ะ หนุ่มเทพแล้วนะ เออ มาหาคุณพาเพลินค่ะ มาหาคุณพาเพลินค่ะ แม่กลับมาแล้ว แม่กลับมาแล้ว แม่กลับมาแล้วดมดมได้กลิ่นพี่แฟร์ใช่ไหมได้กลิ่นพี่แฟร์ใช่ไหม โอเคโอเครอก่อนรอก่อนโอ๊ยรอก่อนได้กลิ่นพี่แฟร์ใช่ป่ะอ่ะรอแม่ไปอาบน้ำก่อนแม่ไปอาบน้ำเป็นเสื้อผ้าก่อนรอแค่นี้แหละ ตรงนี้อย่าดื้อน้าเขานอนเข้าใจไหมเดี๋ยวแม่ให้ขนมแล้วพาเพลินเข้าไปนอนอย่ากวนน้าเขาเข้าใจเปล่า นะเดี๋ยวแม่ก็จะนอนแล้วพรุ่งนี้แม่จะไปฉีดวัคซีนเข้าใจเปล่า นะพาเพลินห้ามกวนนะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เออห้ามกวนนะโอเคนะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งสวัสดีค่ะเออแม่เอาขนมให้รอตรงนี้รอตรงนี้ นั่งลงอย่ากระโจน อ่ะไปเมื่อกี้ก็ได้เยอะแล้วถ่ายน้องชายแม่โอไปเยอะมากค่ะอ่ะแล้วก็พาเพลินก็นอนนะโอเคนะเข้าใจไหมอย่ากวนนะเขารู้ป่ะ นะโอเคนะ